กับผมนักเรียนนายร้อย Kerkpol Rammakorn ชั้นปีที่ 3 เลขที่ 14 ตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาหนึ่งครับ คำสั่งยุทธการในการรบด้วยวิธีรุก สถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกเป็นกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 15 มีกำลังประมาณหนึ่งหมู่ปืนเล็กกำลังอยู่หน่วยดัดแปลงที่มั่นอยู่ที่บริเวณพิกัด QR 337835 กำลังส่วนนี้เป็นกำลังที่หลบหนีจากการเข้าตีของฝ่ายเราไปได้เมื่อคืนที่ผ่านมา มีสภาพขวัญต่ำ จากสิ่งบอกเหตุ แสดงว่ากำลังส่วนนี้จะทำการดัดแปลงที่มั่น รวบรวมกำลัง เพื่อรอการปฏิบัติต่อไป กำลังฝ่ายเรา กองร้อยอาวุธเบาที่ 1 เข้าตีใน 11 10:00 มิถุนายน 64 เพื่อทำลายและยึดที่หมายบริเวณพิกัด QR 337835 และพิกัด QR 345841 เจตนารมณ์ของผู้บังคับกองร้อย ต้องการให้หน่วยใช้อำนาจการยิงและการจู่โจมเข้าตีต่อที่หมาย เพื่อกวาดล้างและทำลายกำลังของข้าศึก โดยให้มีการสูญเสียกำลังฝ่ายเราน้อยที่สุด หมวดปืนเล็กที่ 2 เข้าตีใน 11 10:00 มิถุนายน 64 ทางด้านขวาของกองร้อย บริเวณพิกัด QR 345841 หมวดปืนเล็กที่ 3 เข้าตีใน 11 10:00 มิถุนายน 64 เป็นกองหนุนเคลื่อนที่ตาม บก.ร้อย คอยสนับสนุนและปฏิบัติภารกิจทดแทนหน่วยในแนวหน้าเมื่อสั่ง หมวด ค 60 ช่วยส่วนรวมเข้าตีตั้งยิงขั้นต้น บริเวณบ้านตะเคียนงาม พิกัด QR 362802 หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มี ภารกิจ หมวดปืนเล็กที่ 1 เข้าตีใน 11 10:00 มิถุนายน 64 นี้ เพื่อทำลายและยึดที่หมายบริเวณพิกัด QR 337835 ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายของกองร้อย การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ของหมวดต้องการให้หน่วยของเราใช้อำนาจการยิงและการจู่โจมต่อที่หมายอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเข้าตีและยึดที่หมาย โดยให้มีการสูญเสียกำลังของฝ่ายเราน้อยที่สุด กลยุทธ์ในการเข้าตีที่หมายครั้งนี้ ผู้หมวดตกลงใจเข้าตีที่หมายด้วยรูปขบวนหมวดหน้ากระดาน โดยหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 วางกำลังจากซ้ายไปขวาตามลำดับ ปืนกลเคลื่อนที่ไปกับหมู่ปืนเล็กที่ 1 เมื่อยึดที่หมายได้แล้ว ให้ทุกหมู่เสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ ให้พร้อมรับสถานการณ์และเตรียมการปฏิบัติต่อไปเมื่อสั่ง การยิง ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนให้กับหมู่ปืนเล็กที่ร้องขอก่อนเป็นลำดับแรก หมู่ปืนเล็กที่ 1 เป็นหมู่หลักในการเคลื่อนที่และเข้าตีที่หมายของหมวดทางด้านซ้าย เมื่อยึดที่หมายได้แล้วให้ดัดแปลงที่มั่นในทิศทาง 9 ถึง 11 นาฬิกา หมู่ปืนเล็กที่ 2 เป็นหมู่ปืนเล็กสนับสนุน เคลื่อนที่เข้ายึดที่หมายของหมวดทางด้านย่านกลาง เมื่อยึดที่หมายได้แล้ว ให้ดัดแปลงที่มั่นในทิศทาง 11 ถึง 1 นาฬิกา จัดยานคอยเหตุทันทีที่ยึดที่หมายได้ หมู่ปืนเล็กที่ 3 เคลื่อนที่เข้ายึดที่หมายของหมวดทางด้านขวา เมื่อยึดที่หมายได้แล้ว ให้ดัดแปลงที่มั่นในทิศทาง 1 ถึง 3 นาฬิกา หมู่ปืนกลในขั้นต้น เคลื่อนที่ตาม บก.หมวด พร้อมสนับสนุนหมู่ปืนเล็กเมื่อร้องขอ เมื่อถึงแนวเตรียมตะลุมบอน ให้ขึ้นไปตั้งยิงทางด้านปีกซ้าย ในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 1 เมื่อยึดที่หมายได้แล้ว ให้ดัดแปลงที่มั่น และตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 1 โดยวางแผนประสานการยิงกับหมวดปืนเล็กที่ 2 คำแนะนำในการประสาน ลำดับการเคลื่อนย้ายจากที่รวมพลของหมวดใช้รูปขบวนแถวตอน หมู่ 1 บก.หมวด หมู่ปืนกล หมู่ 2 และหมู่ 3 ปิดท้ายขบวน โดยพร้อมเริ่มเคลื่อนย้ายจากที่รวมพลใน 11:08:45 มิถุนายน 64 แนวออกตีอยู่บริเวณแนวร่องน้ำชายป่า สัญญาณผ่านแนวออกตีใช้ตามเวลา น. แนวเตรียมตะลุมบอนอยู่บริเวณชายป่าหลังแนวถนน เมื่อผ่านแนวออกตีไปแล้ว หมู่ใดพบข้าศึกในพื้นที่รับผิดชอบ ให้ดำเนินการยิงต่อข้าศึกได้ทันที แล้วรายงานให้ผู้บังคับหมวดทราบด้วยทุกครั้ง ให้ทุกหมู่เคลื่อนที่เข้าหาที่หมาย โดยใช้ลักษณะภูมิประเทศที่ปกปิดกำบัง และเกื้อกูลต่อการเคลื่อนที่ของฝ่ายเรา การช่วยรบ อาหารเช้าและอาหารกลางวัน รับประทานในที่รวมพล มื้อเย็นกองร้อยจะนำไปส่งให้หลังจากยึดที่หมายได้แล้ว ทหารและกระสุนเพิ่มเติม ให้เต็มอัตรายิงและเบิกรับลูกระเบิดขว้างสังหารติดตัวคนละหนึ่งลูก ตำบลจ่ายกระสุนขั้นต้นอยู่บริเวณที่รวมพลแห่งนี้ เมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะขึ้นไปอยู่ที่พิกัด QR 346832 ที่ปฐมพยาบาลขั้นต้นอยู่บริเวณที่รวมพลแห่งนี้ เมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะขึ้นไปอยู่ที่พิกัด QR 346832 การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาในขั้นต้นเมื่อผ่านแนวออกตี ผู้บังคับหมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่ 1 จากแนวเตรียมตะลุมบอนไปยังที่หมาย ผู้บังคับหมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่ 2 เมื่อยึดที่หมายได้แล้ว บก.หมวดจะอยู่ย่านกลางด้านหลังหมู่ปืนเล็กที่ 2 ในระหว่างการเข้าตี ถ้าหากผู้บังคับหมวดไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาหมวดได้ จะมอบการบังคับบัญชาให้กับรองผู้บังคับหมวด ผู้บังคับหมู่ปืนกล ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2 3 ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสาร ความถี่หลัก 6560 ความถี่รอง 5350 สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกแขนซ้าย สัญญาณเลื่อนฉากการยิง ใช้พลุสีแดงหนึ่งช่อ สัญญาณเข้าตะลุมบอนใช้พลุสีเหลืองหนึ่งช่อ สัญญาณหยุดยิงใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อ มีใครสงสัยอะไรบ้าง สอบถามได้ ขณะนี้เวลา 12:00